สวัสดีครับท่านผู้ชมท่าน พอดีผมได้ไปเจอคลิปหนึ่งใน YouTube มานะครับ เขาบอกว่าถ้าเราใส่ seed นี้เข้าไปเนี่ย เราจะเจอกับเรื่องแปลกประหลาดนะครับ
Don't ever test any scary Minecraft seeds.
นี่นะฮะ
Seeds are combinations of numbers and letters
เนี่ยคือ seed ที่เขาให้เราใส่ ไปในเกมนะ
that are used to generate every Minecraft.
ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะสำหรับ seed นี้เราจะเจอกับ Giant Alex นะครับ แล้วก็เจอกับเสียงแปลกประหลาดในเกมนะฮะ เสียงในถ้ำประมาณเนี้ย ซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองใส่กันในเกมกันเลยดีกว่าผมผมจะลองเล่น seed นี้กันดูนะ ไปดูกันเลยครับผม let's go โอเคนะครับ ใส่ seed แล้วก็ทำการเข้าเกมไปเล่นกันเลย เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ ก็จะอยู่ในที่ทะเลเนาะ อยู่ข้างทะเล โอเคครับผมมาเริ่มทำการฟาร์มของกันเลย เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะมีเสียงแปลกประหลาดอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ มีเสียงแปลกประหลาดแล้วก็จะเจอกับ Entity น่ากลัวอย่าง Giant Alex นะฮะ โอ้ creeper สวัสดีครับ จมน้ำไปเลยพวก ฉันจะขุดถ่าน โอ้ยระเบิดแล้ว โดนด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชม เพราะว่าเขาระเบิดในน้ำนะ ไปไปไปเกะกะ โอ้ฆ่าซอมบี้ได้เหล็กมาด้วยฮะ คือโอกาสที่เราจะฆ่าซอมบี้ได้เหล็กเนี่ย มันค่อนข้างจะโอกาสน้อยมากเลยนะ บางครั้งก็ได้แครอทนะครับ หรือว่าได้มันฝรั่ง ซึ่งของที่ผมได้จากซอมบี้ส่วนมากจะเป็นเนื้อเน่าซะส่วนใหญ่นะครับ โอกาสที่จะได้เหล็กเนี่ยน้อยนะ นี่คือผมโชคดีใช่ไหมต้องดีใจใช่ไหมเย้ โอ้ดีใจผมได้เอ่อเหล็กจากซอมบี้นั่นเองนะฮะ จากการฆ่าซอมบี้ ในตัวเอ่อซอมบี้เนี่ยมันต้องมีเนื้อเน่าใช่ไหมล่ะ มันจะไปมีเหล็กได้ไง ก็อาจจะเป็นเหล็กที่เอ่อติดตัวซอมบี้มานะ ซอมบี้ตัวนี้อาจจะตอนที่มันเป็นสตีฟมันเป็นคนเนี่ย มันทำการเก็บเหล็กไว้นะ พอมันตายมันก็กลายเป็นซอมบี้แล้วก็มีเหล็กติดตัวไว้นั่นเอง ก็คือแม่งตอนที่ยังไม่ตายไปขุดแร่หรือเปล่าเออ พอตายปุ๊บก็ตายในถ้ำแล้วก็กลายเป็นซอมบี้เลย ประมาณนั้น <laughs> โอ้โห เป็นเนื้อเรื่องเป็นโลกเป็นราวเลยนะฮะ เออ ก็ไม่เจอสิ่งแปลกประหลาดอย่างที่เขาพูดนะครับ ก็ถ้าผมเจอเนี่ย ผมก็จะบอกนะครับว่าผมเจออะไรน่ากลัวในซีนนี้กันมั่งนะฮะ แต่ทำไมต้องทำเสียงน่ากลัวด้วยเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันไม่สนุกไง ข้างหน้าก็จะเป็นป่านะครับผม เป็นป่าต้นไม้ใหญ่ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ในป่านั้นจะมีสิ่งแปลกประหลาด ให้ผมได้เจอหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีอะไรก็ได้ ว้าว เหมือนผมจะเจออะไรสักอย่าง ที่ก็น่าจะเป็น เอส เอ ของตัวเกมนะครับ ไม่ได้มีความแปลกประหลาดอะไรเลย มึงพูดปกติแต่มึงไม่ต้องพากเลย <laughs> คนดูงง เฮ้ยพี่พี่พี่จะพากทำไม ขอโทษครับ พากมันน่ากลัวไง ไอช่องหลอนๆนี่ชอบพากน่ากลัวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติด ไม่รู้อะไรท่านผู้ชมนะผมขุดมาก็ไม่เจอกับอะไรเนาะเจอแต่ อะไรไม่รู้เนี่ย มันเหมือนจะเจอแต่ก็ไม่เจอสักทีนะฮะ เนี่ยเพราะว่าผมขุดมาสักพักแล้วก็ไม่เจอกับอะไรนะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะออกไปจากที่นี่กันนะฮะเนื่องจากตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับเหมือนจะเป็นที่สมบัติหรืออะไรสักอย่างแต่ก็ขุดมาก็ไม่เจอกับอะไรนะฮะผมคิดว่าผมจะออกไปจากที่นี่แล้วแหละคงไม่อยู่แล้วท่านผู้ชมนะ โอเคครับผมออกไปเลย เมื่อกี้ ขุดมาทางไหนวะเนี่ยทางข้างบนปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่างตรงนี้นี่เฮ้ย เฮ้ย อะไรท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนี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  มาไงเนี่ย แล้วกูจะหนีไหมไปสู้มันเลยสิโอเคอย่าไปกลัวมัน อ้าว มันหายไปไหนแล้วอะ หายไปไหนแล้ววะ จู่ๆผมก็เจอกับเรื่องแปลกประหลาดนะครับท่านผู้ชม ผมเจอชายสีดำปริศนามายืนอยู่ตรงข้างที่กราฟโต๊ะผมเนี่ยแล้วมันก็หายตัวไปอย่างลึกลับ มันคืออะไรกันแน่เนี่ยงงเลยท่านผู้ชม มาไงวะเนี่ยไอ้หนุ่มมันมาไงวะ เอาเป็นว่าผมจะออกจากที่นี่ก่อนนะครับตรงนี้ไม่ปลอดภัยแน่นอน ซึ่ง ผมจะออกเดินทางเข้าไปในป่าแล้วกันในป่าก็เป็นเสียงที่แบบสงบสุขนะครับผม อาจจะมีเสียงนก เสียงปูเสียงปลา ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงใครกรีดร้องแล้วก็อาจจะไม่ปกติก็ได้อาจจะเป็นได้ ฝึกภาคไงสะดุดสะดุดสะดุด โอ้ย creeper ระเบิดใส่ ตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่เจอกับอะไรแปลกประหลาดอีกเลย แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าการเดินทางครั้งนี้ผมจะเจอกับเรื่องแปลกประหลาดในวันข้างหน้าก็อาจจะเป็นไปได้ และขอเดินทางสำรวจเกาะแห่งนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเหมือน Seed นี้เนี่ย ที่ที่เราเกิดมาจะเป็นเกาะซะส่วนใหญ่นะไม่ได้เป็นไบโอมแบบกว้างๆเป็นลานกว้างเป็น โลกกว้างเป็นทุ่งหญ้านะครับ เป็นป่า เกาะแห่งหนึ่ง ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผมเดินมาที่ไหนแล้วนะครับเดินไปเรื่อย เหมือนเราเดินมาที่เดิมเลยนะครับเดินมาที่เกิดนะ เพราะว่าตรงนี้ผมจำได้เหมือนเดินเวียนมาที่เกิดเลย <laughs> นะเดินไปข้างหน้ากันแล้วกัน เหมือนที่นี่จะเป็นเกาะซะส่วนใหญ่นะครับผมผมไม่เจออะไรเลยนอกจากเกาะนะฮะ ก็ถ้าถ้าผมเดินไปทางนู้นมันก็น่าจะเดินเวียนกลับไปที่เดิมผมคิดแบบนี้นะงั้นเดี๋ยวเราจะทำเรือแล้วกันเพื่อออกเดินทางนะครับผมออกเดินทางเพื่อไปหาเกาะแห่งใหม่นะครับเนื่องจากเกาะแห่งนี้มันก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเป็นเกาะเล็กๆแห่งหนึ่ง ไปแล้วครับผม ดูเหมือนว่า Seed นี้พื้นที่มันจะน้อยเหลือเกินนะฮะ โอ้ เจอเกาะแล้ว เดี๋ยวเราไปที่ทะเลทรายแห่งนั้นกันดีกว่า มันจะมีแผ่นดินใหม่ แผ่นดินใหม่ที่เราตามหาหรือเปล่านะ นี่ไงเจอแล้ว โอ้ ตรงนี้มีลาวาด้วยนะ เยี่ยมไปเลย ในป่าแห่งนี้ค่อนข้างเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีต้นไม้ใหญ่อยู่หลายต้นเลย ตอนนี้ผมต้องการอาหารกิน ถ้าผมไม่ได้กินเนี่ยผมอาจจะไม่รอดก็ได้ หิวอ่ะ ต้องมีอะไรให้ผมกินหน่อยสิ แตงโมก็ยังดีนะฮะ อ่า ได้กินกับข้าวสักที หิวมาตั้งนานแล้ว ขอกินก่อนแล้วกัน อร่อยครับผม ถือว่าเป็นมื้อแรกที่เปิดตัวได้สวยงาม และเหมือนว่าเราจะเจอกับมื้อต่อไปแล้ว ขออนุญาตนะครับท่านวัว ขอฆ่าหน่อยเถอะ อือ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นป่าที่ใหญ่แบบสวยงามจริงนะครับ ป่าแห่งนี้ เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ ท่านผู้ชม ผมเจอกับเจนอเล็ก มันหายไปแล้ว มันหายไปไหนกันนะ ต้องลงไปดูกัน เราต้องลงไปดูแบบย่องๆนะครับ ต้องย่องไปท่านผู้ชม ถ้าไม่ย่องไปเนี่ย มันอาจจะจับ จับเรากินก็ได้ นี่ไงผมเห็นตัวมาแล้ว เฮ้ย มันเข้ามาใกล้แล้ว เฮ้ยดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ากลัวมากท่านผู้ชม มันทำอะไรเราไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มือถือผมค้าง อย่าเข้ามานะ เฮ้ย ตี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  อ้า และนี่ก็คือ Seed ต้องห้ามนะครับ ที่เขาบอกว่าจะใส่ไปเนี่ยเจอกับเจนอเล็กนะครับ ก็เจอจริงด้วยนะสำหรับ Seed นี้ท่านผู้ชมเอามาลองใส่กันได้นะครับผมท่านผู้ชมไปเจอกับตัวอะไร ก็เลยมาคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะว่าท่านผู้ชมใส่ Seed นี้เข้าไปแล้วเนี่ยเจอกับตัวอะไรนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกัน